สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านก็จะมารีวิวตัว IR Remote รุ่นที่มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิกับความชื้นนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า S09 ค่ะ ซึ่ง IR Remote เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่แทนตัว รีโมทพวกรีโมทแอร์หรือรีโมททีวีอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลย ก็คือในตัวกล่องเนี่ยจะแถมเป็นสาย Micro USB มาให้ แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ แล้วก็เอามาเสียบกับตัวช่องข้างหลังนะคะ ซึ่งหลังจากเสียบเข้าไปเนี่ย ตัวไฟสัญญาณนะคะ มันก็จะกระพริบเลยทันที แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้กระพริบอะค่ะ ให้มาทำการกดปุ่มตรงนี้ กดค้างไว้ประมาณสัก 5 วินาทีอะค่ะ จนไฟสีฟ้าเนี่ยกระพริบทีๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเราเสียบเข้าไปเนี่ย หน้าจอมันก็จะติดอัตโนมัติ แล้วก็ให้เข้าไปที่แอป Smart Life ของเรา ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เข้าไปที่แอป เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตรงเครื่องหมายบวกมุมขวาบนนี้ เราเลือกเป็น Add Device ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิด Bluetooth เนี่ย อุปกรณ์เนี่ยมันก็จะขึ้นอัตโนมัติเป็นตรงนี้ ซึ่งเราสามารถกด Add ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆคนไหนไม่ขึ้นเนี่ย เราสามารถไป Add ได้แบบแมนนวลก็คือมาตรงที่แท็บที่ชื่อว่า Other ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น Universal Remote Control เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้เรากรอกเป็น Password Wi-Fi ของเรา แล้วก็กด next ค่ะ กด next เหมือนกัน แล้วเราก็เลือกเป็น Link Quickly และอุปกรณ์ก็จะทำการเชื่อมต่อสักพักหนึ่งค่ะ โอเค อันนี้คือ add เสร็จแล้ว แล้วก็กด next ได้เลย แล้วก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ แล้วเราก็กด done เนี่ย พอหลังจากที่มันเชื่อมต่อกับแอปแล้วเนี่ย ตัวอุปกรณ์มันก็จะซิงค์วันเวลาปัจจุบันให้ แล้วก็เป็นตัวอุณหภูมิ แล้วก็ข้างๆนี้จะเป็นตัวความชื้น ต่อไปเราก็จะมาลอง add ตัวรีโมทเข้าไปเนาะ อย่างวันนี้ก็จะเป็นรีโมทแอร์ลองกันเลย ในนี้ก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างให้เราเลือก อย่างมีทั้งทีวี แอร์ พัดลม หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีอุปกรณ์ในนี้ เราสามารถมาทำเป็นปุ่ม DIY ได้อะค่ะ สมมุติว่าลองที่แอร์เนาะ เราก็รอมันโหลดฐานข้อมูลขึ้นมาแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ search ไปชื่อเป็นชื่อของยี่ห้อ อย่างวันนี้ของเราเป็นไดกิน ก็กดเลือกเลย เสร็จแล้วเนี่ยทดลองดูว่าปุ่มของในแอปเนี่ยสามารถควบคุมแอร์ของเราได้ไหม อย่างเงี้ยก็คือสามารถใช้ได้ แล้วก็กดเป็น can control แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้เนี่ยให้เรากด another one แล้วก็ลองกดปุ่มนี้ซ้ำดูอีกทีนึงว่าแอร์เราปิดหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ก็คือให้กด another one ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็อย่างนี้เป็นปุ่ม off ก็ดูว่าแอร์เราปิดไหม อย่างนี้ของที่ร้านก็คือสามารถปิดได้เลยก็กด can control เหมือนเดิม อันสุดท้ายก็คือเป็นทดสอบว่าสามารถเปิดโหมดนี้ได้ไหม โอเค ของร้านก็คือใช้ได้ก็เลยกดเป็น can control นะคะ ทีนี้มาหน้าสุดท้ายเราก็ดูว่าไอ้ปุ่มที่เราเซตมาเมื่อกี้เนี้ยสามารถใช้ได้หมดไหม ก็ลองดูว่า มันสามารถเปลี่ยนตามได้หรือเปล่า โอเค เราก็กด can control ซึ่งถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ากดปุ่มไหนแล้วไม่ได้ ให้เราเลือกเป็น another one แล้วก็ลอง test แบบเมื่อกี้ดู ถ้าได้แล้วก็กด can control แล้วก็มาตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ ก็กดโอเคค่ะ ทีนี้อุปกรณ์ก็จะมาขึ้นตรงนี้แหละ ซึ่งเราก็สามารถ add อุปกรณ์อื่นเพิ่มได้อีก ทดลองใช้ให้ดูนะคะ อันนี้เปิด แล้วก็ปิด โอเค เปิดอีกทีนึง เราจะเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิ 24 องศากัน ทีนี้ นอกจากนี้แล้วอ่ะ ไอตัวค่าอุณหภูมิ ของตัวอุปกรณ์ ก็คือเราสามารถนำมาใช้เซตเป็นแบบ automation ได้ อย่างเช่นว่า ถ้าอุณหภูมิน้อยกว่า 30 องศาให้แอร์ปิด อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราอาจจะมาเล่นกับตัวความชื้นก็ได้ แล้วก็เราสามารถเอาค่านี้ไปควบคุมอุปกรณ์อื่นๆที่อยู่ในแอปเดียวกันอีกได้ อย่างเช่นของร้านเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆเยอะแยะเลย อย่างสวิตช์ไฟหรือว่าปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถลองเล่นดูได้ ก็คือเราจะมาตั้งค่า automation ที่ว่านี้ในแถบที่ชื่อว่า Scene พอเรากดเข้าไปใน Scene ปุ๊บเนี่ย ให้เราไปกดตรงที่บวก แล้วเราก็เลือกตรงนี้เป็น when device status changes เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ Smart IR ว่าเอาเป็นอุณหภูมิน้อยกว่า 30 องศาให้กดปิดแอร์เนาะ เราก็เลือกเป็น set temperature แล้วเราก็เลือกน้อยกว่า แล้วก็เลื่อนตรงนี้เป็น 30 องศา โอเค แล้วเราก็กด next เสร็จแล้วเนี่ยเรามาเลือก task ว่าเราอยากให้อะไรทำงาน ก็กดเป็น air นะคะแอร์ เสร็จแล้วอ่ะเราก็เซตตรงนี้ว่าเราอยากได้อะไร อย่างถ้าเกิดว่าปิดอ่ะก็คือแบบนี้ แต่ถ้าเปิดก็คือ มันจะมี สีขึ้นมา โอเค เราสมมติว่าเราเลือกเป็น ปิดเนาะ แล้วก็กด next แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ ตรงนี้ ว่าอย่างเช่น อุณหภูมิน้อยกว่า 30 องศาให้ปิด แล้วก็ effective period เนี่ยเราอาจจะตั้งเป็นแค่ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งได้ อย่างเช่น ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก หรือว่าเราจะตั้งเองก็ได้ค่ะ แล้วก็ สมมติว่าเรากำหนดเป็น all day แล้วกัน แล้วก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้ automation นี้ทำงานวันไหนบ้าง โอเค แล้วเราก็กด next แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็กด save ค่ะ ซึ่งหลังจากกด save เนี่ย ไอตัว automation ก็จะ ทำงานโดยอัตโนมัติ เนี่ยค่ะ หรือว่าถ้าวันไหนเราไม่อยากได้แล้วเราก็มากดปิดตรงนี้ก็ได้ ที่ปุ่มสีเขียว นอกจากนี้ตัว IR Remote เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อกับ แอป Google Alexa ได้ด้วย ก็คือสมมติว่าใครมีลำโพง Google เราอาจจะใช้คำสั่งเสียงได้ อย่างเช่นแบบว่าปิดแอร์หรือเปิดแอร์อย่างเงี้ยค่ะ